สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ครับ จากเนื้อหาเรื่อง ห้า บทเรียนวิธีใช้เงินต่อเงินแบบเจ้าของธุรกิจนะครับ ที่เขาบอกว่าคนรวยเนี่ยไม่ใช่แค่มีเงินเยอะ แต่รู้วิธีทำให้เงินที่มีโตเป็นทีม วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแก่นของปรัชญาที่ว่านี้กัน คำถามใหญ่ของเราวันนี้ก็คือว่า ระหว่างแนวทางแบบเจ้าของธุรกิจที่มองว่าต้องสร้างระบบให้เงินทำงานเชิงรุกตลอดเวลาเลยนะ เน้นสร้างกระแสเงินสด หมุนเงินให้ไว กล้าเสี่ยงอย่างมีข้อมูล กับอีกแนวทางหนึ่งที่เน้นการลงทุนอย่างอดทนในระยะยาว คือให้ความสำคัญกับความนิ่งของเงินเป็นอันดับแรกเลย ตกลงแล้วกลยุทธ์ไหนกันแน่ที่มันจะพาเราไปสู่ความสำเร็จทางการเงินที่ยั่งยืนได้จริง ๆ วันนี้ผมจะนำเสนอว่าทั้ง ห้า บทเรียนที่ว่ามา มันคือระบบที่ต้องทำทั้งหมดควบคู่กันไปเหมือนเครื่องจักร ถึงจะสร้างความมั่งคั่งได้อย่างแท้จริงครับ
ส่วนตัวดิฉันกลับมองอีกมุมหนึ่งเลยค่ะ ดิฉันจะแย้งว่าหัวใจที่สำคัญที่สุดจริงๆเนี่ยมีแค่บทเรียนเดียวเท่านั้นคือเรื่องเงินนิ่ง ในขณะที่บทเรียนอื่นๆ โดยเฉพาะการพยายามหมุนเงินให้เร็ว หรือการเสี่ยงแบบนักธุรกิจ อืม มันอาจจะเป็นกับดักที่สวยหรู แต่ดิฉันว่ามันพาคนส่วนใหญ่ไปเจ็บตัวมากกว่าจะสำเร็จค่ะ
ในมุมของผมนะ ความมั่งคั่งมันไม่ได้เกิดจากการอดทนรอเฉยๆนะครับ แต่มันเกิดจากการสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าเครื่องจักรผลิตเงินสด ที่มันทำงานอย่างเป็นระบบแล้วก็ต่อเนื่อง คือในเนื้อหาต้นทางเนี่ยเขาใช้คำคมๆว่า ขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย แต่ถ้าวางเงินถูกที่ หก เดือนชีวิตก็เปลี่ยน ประโยคนี้มันบอกชัดเลยว่า กลยุทธ์การวางเงินเชิงรุก มันทรงพลังกว่าแค่การทำงานหนัก หรือว่าการรอคอยไปวันๆ แล้วเราจะเลือกทำแค่ข้อใดข้อหนึ่งจาก ห้า บทเรียนก็ไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกันเป็นระบบครับ
อือหือ
เราลองนึกภาพตามนะครับ เราเริ่มจากบทเรียนข้อที่ หนึ่ง คือการมีเงินนิ่งเป็นฐานที่มั่นคงของเราก่อน จากนั้นก็เอาเงินก้อนนี้ไปต่อยอดเพื่อสร้างกระแสเงินสด ตามบทเรียนข้อ สอง ซึ่งกระแสเงินสดนี่แหละครับ คือออกซิเจนของอิสรภาพทางการเงินเลย แล้วเราก็ใช้การเสี่ยงที่คำนวณได้ในข้อ สาม ไม่ใช่การพนันนะ แต่เป็นการทดลองเล็กๆ เพื่อหาทางขยายผล พอเจอทางแล้วก็เร่งการหมุนของเงินให้มันเร็วขึ้นในข้อ สี่ และสุดท้ายก็คือการวางโครงสร้างทั้งหมด ให้เงินทำงานเป็นทีมตามข้อ ห้า ซึ่งก็คือเราไม่ได้ใช้เงินแค่ทางเดียว แต่มีทั้งส่วนที่สร้างกระแสเงินสด ส่วนที่ลงทุนระยะยาว แล้วก็ส่วนที่เป็นสภาพคล่อง ทุกส่วนทำงานประสานกันเหมือนทีมฟุตบอลเลยครับ นี่แหละคือพิมพ์เขียวของคนที่เป็นเจ้าของเกมการเงินอย่างแท้จริง
อืม เข้าใจภาพระบบที่คุณพูดถึงนะคะ แต่แต่ดิฉันมองว่ามันซับซ้อนแล้วก็เสี่ยงเกินไปสำหรับคนทั่วไปนะ พลังที่แท้จริงของการสร้างความมั่งคั่งในมุมของดิฉันเนี่ย มันอยู่ในความเรียบง่ายของการอดทน และการปล่อยให้เวลาทำงานผ่านเงินนิ่งค่ะ ซึ่งดิฉันยกให้บทเรียนข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นหัวใจของทุกอย่างเลย เงินที่คุณสามารถวางทิ้งไว้ได้ ห้า ปี สิบ ปี โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย นี่คือเครื่องจักรสร้างอิสรภาพทางการเงินที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุดแล้ว
ครับ
ส่วนบทเรียนข้ออื่น ๆ ดิฉันกลับมองว่ามันเป็นความเสี่ยงนะ การพยายามสร้างกระแสเงินสดหรือหมุนเงินให้เร็ว อาจจะทำให้คนธรรมดาหลงเข้าไปในสนามที่ตัวเองไม่ได้ถนัด คิดว่าจะได้เงินเร็ว แต่สุดท้ายกลายเป็นตักน้ำใส่ถังรั่ว คือทำเท่าไหร่เงินก็รั่วไหลออกไปหมด เพราะขาดความเข้าใจในธุรกิจนั้นๆ จริง ๆ ส่วนคำว่าการเสี่ยงที่คำนวณได้นี่ ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่สำหรับคนทำงานประจำที่ไม่ได้มีข้อมูล insight แบบเจ้าของธุรกิจ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการโยนเงินไปแล้วมานั่งภาวนาหรอกค่ะ ดังนั้นสำหรับคนส่วนใหญ่ดิฉันเชื่อว่าการยึดมั่นในหลักการเงินนิ่ง และปล่อยให้มันค่อยๆ โตในสินทรัพย์ที่พิสูจน์แล้วอย่างช้าๆเนี่ย คือหนทางที่ปลอดภัยและแน่นอนกว่าการพยายามไปสร้างระบบที่ซับซ้อนด้วยตัวเองเยอะเลยค่ะ
แต่ว่าถ้าเรามีแต่เงินนิ่งที่รอวันโตอย่างเดียว มันจะเกิดปัญหาที่ในเนื้อหาเขาเรียกว่า รวยบนกระดาษแต่จนตอนสิ้นเดือนนะครับ ลองนึกภาพคนที่มีที่ดินมูลค่า สิบ ล้าน แต่สิ้นเดือนไม่มีเงินสดจ่ายค่าบัตรเครดิตสิครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมกระแสเงินสดในบทเรียนข้อที่ สอง ถึงสำคัญมาก มันคืออาวุธที่ทำให้เรามีทางเลือก มีสภาพคล่องในการใช้ชีวิต และทำให้เราอยู่รอดได้ในระยะสั้น เพื่อรอให้เงินนิ่งของเราเติบโตในระยะยาวได้จริง ๆ กระแสเงินสดที่ไหลเข้ามาทุกเดือนต่างหากที่ให้อำนาจเราในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเพิ่ม หรือรับมือกับเหตุฉุกเฉิน โดยที่เราไม่ต้องไปแตะต้องเงินก้อนหลักที่เป็นหัวใจของเราเลย
โอ้โห ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยค่ะ แต่มันก็ทำให้ดิฉันอดกังวลไม่ได้ว่า การหมกมุ่นกับการไล่ล่ากระแสเงินสดรายเดือนมากเกินไป มันอาจจะทำให้เราติดกับดักของเล็กๆ น้อยๆ จนพลาดภาพใหญ่ไปหรือเปล่าคะ คือเราอาจจะเลือกทำธุรกิจปล่อยเช่าที่ได้เงินทุกเดือน แต่ผลตอบแทนแค่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี แทนที่เราจะเอาเงินก้อนเดียวกันไปลงในหุ้นเติบโตที่มีศักยภาพจะเปลี่ยนเป็น สิบ เท่าในอีก สิบ ปีข้างหน้า การยึดมั่นในเงินนิ่งที่ดิฉันพูดถึง มันคือการเดิมพันกับภาพใหญ่ คือการยอมทิ้งความสบายเล็กๆ น้อยๆ ตอนนี้ เพื่อแลกกับอิสรภาพแบบเบ็ดเสร็จในอนาคตค่ะ การมีกระแสเงินสดมันดีนะคะ แต่ถ้ามันทำให้เราสายตาสั้น มองเห็นแค่เงินหมุนเวียนตรงหน้า จนลืมมองไปที่ยอดเขาที่เราจะไปให้ถึง มันก็น่าเสียดายนะ
ผมว่าเราไม่จำเป็นต้องเลือกระหว่างสองอย่างนั้นนะ แต่ต้องทำให้มันทำงานร่วมกัน แต่เรื่องการจะไปถึงยอดเขาที่คุณว่าได้ยังไง ถ้าเราตกเหวตายระหว่างทางซะก่อนเนี่ยแหละครับ ที่มันไปเกี่ยวพันกับเรื่องความเสี่ยงโดยตรงเลย ไอ้คำว่าความเสี่ยงที่คำนวณได้ในบทเรียนข้อ สาม ที่เราพูดถึงกันเนี่ย จริง ๆ แล้วหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ ผมยืนยันว่าไม่เสี่ยงเท่ากับไม่โต แต่เจ้าของธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จเขาไม่ได้เสี่ยงมั่วๆนะ เขาไม่ได้แทงหวย เขาใช้กระบวนการที่ในเนื้อหาเรียกว่า test วัดผลขยาย คือเริ่มจากเล็กๆก่อน เช่น ลงเงินยิงโฆษณาสักพันหนึ่ง แล้วดูข้อมูลว่าได้ผลแค่ไหน เขารู้จักสิ่งที่เรียกว่า conversion rate หรืออัตราการเปลี่ยนจากคนเห็นเป็นคนซื้อ คือรู้ว่าทุกๆร้อยคนที่เห็นโฆษณา จะมีกี่คนตัดสินใจซื้อของ แบบนี้มันไม่ใช่การพนันแล้วครับ มันคือการลงทุนที่เราพอจะคาดเดาผลลัพธ์ได้ พอ test แล้วเห็นว่ามัน work เขาก็ค่อยๆ ขยายสเกล เพิ่มงบโฆษณาเป็นหมื่นเป็นแสน นี่คือการเปลี่ยนความไม่แน่นอนให้กลายเป็นความน่าจะเป็นที่ควบคุมได้
เดี๋ยวนะคะ แต่ข้อมูล conversion rate ที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้หามาได้ง่าย ๆ เลยนะสำหรับคนธรรมดา นั่นคือโลกในอุดมคติของเจ้าของธุรกิจ ที่มีทีมงาน มีระบบหลังบ้าน มีเครื่องมือวัดผลครบถ้วน แต่ดิฉันมีคำถามว่าสำหรับคนทำงานประจำที่มีเงินเก็บเดือนละไม่กี่พันบาท เขาจะเอาเงินที่ไหนไป test วัดผลขยายอย่างที่คุณว่าได้ล่ะคะ แค่จะสร้างเงินนิ่งก้อนแรกให้ได้ก็ยากเลยนะ การ test เล็ก ๆ น้อย ๆ ของคนทั่วไป ที่ไม่มีข้อมูลเชิงลึก มันอาจจะให้ผลลัพธ์ที่บิดเบือนได้ง่าย ๆ เลยนะคะ เช่น บังเอิญยิง ad ไปเจอคนอยากซื้อพอดี ก็เลยคิดว่าสูตรนี้มัน work แล้วก็ทุ่มเงินทั้งหมดลงไป สุดท้ายก็เจ๊ง ความเสี่ยงที่คำนวณได้ของคนที่มีข้อมูลครบมือ มันอาจจะเป็นการเสี่ยงแบบเดาสุ่มของอีกคนหนึ่งได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ดิฉันถึงมองว่าสำหรับคนส่วนใหญ่ การเอาเงินไปวางในสินทรัพย์ที่เข้าใจง่ายและเสี่ยงต่ำกว่า อย่างกองทุนดัชนี ยังเป็นการบริหารความเสี่ยงที่ดีกว่าการพยายามไปทำอะไรที่ไม่เข้าใจถ่องแท้ เพราะนั่นมันคือเหวลึกชัดๆ
มุมมองคุณคือเน้นความปลอดภัยสูงสุด ซึ่งผมเข้าใจได้ แต่ถ้าเรากลัวเหวลึกจนไม่กล้าเดินไปไหนเลย เราก็จะติดอยู่บนที่ราบไปตลอดหรือเปล่าครับ แล้วนี่คือประเด็นสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญมากคือ สงครามความคิดระหว่างเงินหมุนกับเงินนิ่ง ในบทเรียนข้อ สี่ เนื้อหาบอกไว้ชัดเลยว่า เงินนิ่งคือเงินที่ตาย ในแง่ของโอกาสนะ เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากว่า เงิน สามแสน บาทที่หมุนได้ทุกเดือน สามารถสร้างผลตอบแทนแซงเงิน หนึ่ง ล้านบาทที่นอนนิ่ง ๆ ได้ภายในปีเดียว
ตรงนี้แหละค่ะที่ดิฉันว่ามันเป็นคำโฆษณาที่เอ่ออาจจะอันตรายไปหน่อย ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าเงิน สามแสนจะชนะเงินล้านได้ยังไงในทางปฏิบัติ
ได้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคุณมีเงิน สามแสน บาท ไปซื้อสินค้ามาขายทำกำไรรอบละ สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ สามหมื่น บาท แล้วคุณเก่งพอที่จะทำแบบนี้ได้ทุกเดือน
อือหือ
เอาไปใส่ในกองทุนที่เก่งมากๆ โต สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี สิ้นปีเขาได้กำไรแค่ หนึ่งแสน บาทเอง นี่คือพลังของความเร็วในการหมุนของเงิน ที่ทำให้เงินก้อนเล็ก ชนะเงินก้อนใหญ่ได้ครับ ความมั่งคั่งมันไม่ได้มาจากการถือเงินไว้เฉยๆ แต่มันมาจากการบริหารจังหวะให้เงินมันวิ่งเร็วขึ้นต่างหาก การปล่อยเงินให้นิ่ง โดยไม่คิดจะทำอะไรกับมันเลย ก็เหมือนเราปล่อยให้น้ำแข็งก้อนใหญ่ละลายไปเรื่อยๆเพราะเงินเฟ้อครับ
เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากค่ะ แต่
ในโลกความจริงการจะหาสินค้ามาขายแล้วทำกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ได้ทุกเดือนตลอดปี มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ มันมีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่เต็มไปหมด ทั้งคู่แข่งตัดราคาของค้างสต็อก หรือลูกค้าเบี้ยวหนี้ แนวคิดเงินหมุนที่คุณว่า มันมีความเสี่ยงสูงมากที่จะกลายเป็นการหมุนหนี้แทนที่จะเป็นหมุนเงิน โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่ชำนาญ การพยายามเร่งรอบให้เร็วขึ้น มันบีบให้เราต้องตัดสินใจเร็วขึ้น ซึ่งก็เพิ่มโอกาสผิดพลาดมากขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยค่ะ ดิฉันกลับชอบการเปรียบเปรยเงินนิ่งในบทเรียนข้อที่หนึ่งว่า เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ฝังอยู่ในดิน ถ้าเราอยากให้มันโตเราต้องอดทน รดน้ำพรวนดิน แล้วปล่อยให้เวลาทำงานของมัน แต่ถ้าเราขุดมันขึ้นมาดูทุกวันเพราะอยากให้มันรีบโต สุดท้ายเมล็ดพันธุ์นั้นมันจะเน่าตายไปซะก่อน ความอดทนต่างหากค่ะ คือปุ๋ยที่ดีที่สุดของการเติบโตที่ยั่งยืน การหมุนเงินเร็วอาจจะดูน่าตื่นเต้นเหมือนรถแข่งในสนาม แต่ความนิ่งที่อดทนได้ มันเหมือนการสร้างทางรถไฟที่มั่นคง ที่จะพาเราไปถึงจุดหมายได้อย่างแน่นอนในระยะยาว
เมื่อเราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ผมก็ยังขอยืนยันในจุดยืนเดิมนะครับว่า แนวทางแบบเจ้าของธุรกิจ ที่มองเงินเป็นระบบที่ต้องจัดการเชิงรุกทั้ง ห้า ส่วน คือหนทางสู่การสร้างความมั่งคั่งที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพที่สุด มันคือการเปลี่ยนสถานะจากทาสของเงิน มาเป็นนายของเงินอย่างแท้จริง ผมยอมรับว่า แนวทางนี้มันต้องการความเข้าใจ การลงมือทำอย่างมีวินัย และความกล้าที่จะเสี่ยงอย่างมีข้อมูล มันไม่ง่ายครับ แต่ผลลัพธ์ของมันคือการสร้างเครื่องจักรที่ทำงานหาเงินแทนเราได้จริง ไม่ใช่แค่การฝากความหวังไว้กับอนาคตแล้วรอคอยอย่างเดียว เหมือนที่เนื้อหาทิ้งท้ายไว้คมคายว่า คนที่ใช้แรงทำงานจะเหนื่อยไปตลอดชีวิต แต่คนที่ใช้เงินทำงานแทนแรงจะมีชีวิตที่ตัวเองเลือกได้
ส่วนดิฉันก็ยังคงเชื่อมั่นว่า หลักการที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุดที่ทุกคนสามารถทำตามได้คือ เงินนิ่งค่ะ การอดทนวางเงินไว้ในที่ที่มันจะเติบโตได้เองในระยะยาว คือแก่นแท้ของการสร้างความมั่งคั่งที่มีความเสี่ยงต่ำ และพิสูจน์ตัวเองมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แนวคิดการบริหารเชิงรุกอย่างเงินหมุนหรือเงินทำงานเป็นทีม ดิฉันไม่ได้บอกว่ามันผิดนะคะ แต่มันอาจจะเหมาะกับคนบางกลุ่มที่มีความเชี่ยวชาญ มีเวลา และมีทักษะเรียกรพร้อม แต่สำหรับคนส่วนใหญ่ การพยายามเลียนแบบอาจนำไปสู่ความล้มเหลวได้ง่ายกว่าความสำเร็จ ดิฉันขอปิดท้ายด้วยแง่คิดจากเนื้อหาที่ดิฉันชอบมากที่สุดที่ว่า โลกนี้ให้รางวัลกับคนที่อดทนได้ลึกกว่า ไม่ใช่ให้คนที่เก่งกว่า บางครั้งการเข้าใจและยึดมั่นในหลักการสำคัญเพียงข้อเดียวให้แน่น อาจจะดีกว่าการพยายามทำทุกอย่างพร้อมกันจนล้มเหลวไปทั้งหมดก็ได้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าทั้งสองแนวทางต่างมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการใช้เงินสร้างอิสรภาพทางการเงิน แต่มีปรัชญาและวิธีการที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การได้ทำความเข้าใจมุมมองที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้ คือหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้เราแต่ละคนได้กลับไปทบทวน และค้นพบเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด และแน่นอนว่ายังมีแง่มุมอีกมากมายในเนื้อหานี้ที่น่าจะนำกลับไปขบคิดต่อ เพื่อออกแบบกลยุทธ์ของเราเองครับ